โอ้ตอนนี้คนกำลังคึกคักเลยครับพี่น้องครับบัตรจำหน่ายยี่สิบบาทนะครับรุ่นรางวัลครับพี่น้อง กระรุ่นกันครับคืนนี้นะครับ งานการกุศลบัตรยี่สิบบาทนะครับ เอาไม่บีได้ยังไม่กิน
มาพ่อนนท์มานั่งตรงนี้
เออฮะ ซื้อยังไม่กินก่อน
ขนมจีบ ขนมจีบ
โอ้ยบัดนี้ก็ยังมาจีบกันอยู่เนาะโอ้ย
เอาผักกระเดาวะ
ฮะ
ผักกระเดาวะ ขาดจากจีบไปเลย
<laughs>
ฮะ
ซ้ำนี่ก็จะเป็นมุกเนาะ
เออ โอ้ยเนาะ
บ่เข้าใจคนบ่มีแฟนเลยว่ะ
ขนมจีบแม่แม่บีซื้อขนมจีบมาให้พ่อเนี่ยไม่รู้พ่อจะทำไงดี
เบื่อมากเลยอ่ะ
เบื่อมากเลย
เนี่ยเรามาหาแฟนอยู่เนี่ย
คราวหน้ามีอะไรจะไม่แบ่งพ่อนนท์แล้วนะ
<laughs>
ข้อหาหมั่นไส้
เห็นไหมเรามาหาแฟนอยู่เนี่ย
เออ
มีอยู่สี่อันที่เหลือมีแต่
เจ้าซื้อไป
ซื้อแล้วสิบห้าใบ
อ๋อมันน่าจะเป็นตู้เย็น ไม่มั้ง
เอาถือเนี่ย ยี่เบ
บ่หามเรา
จีบไหมล่ะ
ไม่จีบหรอก
อ่ะเอาไปเลย ยกไปเลย วางไว้นั่นแหละ แซ่บอยู่ ชิมแล้ว กินเลย
ผักกระเดาว่ะ
สมมติซิมยังละน้อยละน้อย ป้าคนก็คือคักแท้
ได้เฮ็ด บุญพร้อม ได้เฮ็ดบุญพร้อมได้ลุ้นรางวัลนำ นะครับมาพี่น้อง
จักรยานสี่คันจะเป็นของเรา
แม่จองไปแล้วสี่คัน
ใช่
ตู้เย็นไม่เอาพัดลมไม่เอาเอาจักรยาน
เอาจักรยาน
สวัสดีครับ
โอ้
รางวัลนี่ซ้ำได้ป่ะครับสมมติว่าผมได้ทั้งตู้เย็นทั้ง
ได้
จักรยานทั้งอย่างสะดวก
ได้ถ้าพ่อเหมาแปดร้อยใบทำได้ซ้ำอีก
ได้เลยเนาะ
เอาเล่มหนึ่งเลยค่ะสองพันเอง
โอ้โหเอาเรียบหนึ่ง
ป้า
เอาสองร้อยก่อนดีกว่าเนาะ
<laughs> โอ้
นี้หนึ่งร้อย
มีเลขบ่
นี่แหละเนาะ
เราก็ทีละห้าร้อยก็ไม่ได้เลย
บางคนสามพันยังยังไม่ได้
แต่เมื่อวานเนี่ยได้สากสองอันนะได้สากสองอัน
ผมบอกเลยงานนี้โคตรคุ้ม
โต๊ะข้างหน้าด้วยนะได้มาแต่สาม เอาก็มีงบซ้ำนี่
เอาอันนี้ไปซื้อลูกชิ้นให้ลูก
อยู่บนได้
เงินเดือนเบิดเลยได้เนี่ยเมื่อนี้เบิดสามที่หาร้อยแล้วเนี่ย
โอ้ยถึงขั้นต้องกอดกระเป๋าปานนั้นแล้วสิพ่อ
เอากันเถอะเนาะ ทั้งลอตเตอรี่อีกคนละหกล้านอีกเนาะ
โอ้โหล้านงั้นเราบอกว่าสิบ
วันที่สิบเจ็ด
ของหลานสิบล้านของพ่อสอง
คนละครึ่งแบบใดเนาะบัดนี้
ซื้อลอตเตอรี่คันถือสิบสองล้านเอาคนละครึ่งกันของหลานสิบของพ่อสองกัน
การมันสิบสองไหมพ่อ
เออ
สิบ
สิบครึ่งหนึ่งโอ้
สอง มันบ่เครื่องของไหน
ผู้ใดผู้ใดสอนซะเด้
พ่อเรียนบ่ทันฮอด เนี่ย มีเรียนฮอดแล้วคณิตคิดไม่ถ้วน
โอ้ย
<laughs>
ต้องเขียนชื่อเขียนหยังมัน
จ้ะ
อร่อยนะ ของฟรีนี่อร่อยเนาะ
แซ่บแซ่บอร่อยอีหลี อืม กินไปเลยไม่อ้วน
อยากได้ไฟอันนั้นน่ะมาไว้ตรงนี้
เอาก็ดีแท้
มันจะแจ้งมากเลยมันจะถ่ายรูปสวย
เอาเออ มันหมุนขึ้นได้พร้อม หมุนขึ้นได้พร้อม งานมื้อนี้จัดขึ้นเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้ทหารที่เสียไปค่ะ
คนเยอะ
มาร่วมทำบุญ
คนเยอะ
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกค่ะแม่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่นะคะ แม่เราเอา แม่เราเอาแมสมาให้ เอาผู้สาวลุมไทยรูปพอนนท์ผู้ด่ะ โอ้ พอซื้อแล้วมาลุ้นรางวัล หยอดลุ้นรางวัลตรงนี้ได้เลยค่ะ รางวัล
ก็อยู่ไป
มีแต่รางวัลใหญ่เลย คือยังมันค่ำนี่ล่ะ มันของก็หกโมงกว่านึง จ้ะ เพิ่งจะหกโมงกว่านึงไหมคะ ของใครคะ
ของพี่แหละครับ
อ๋อ จ่ายตังค์ยังคะ
ขอบคุณค่ะ บออยากมารับลูกศิษย์ซื้อ
อืม เอ้ย เกินไปแล้ว จะเกินไปแล้ว เอาลูกชิ้นไป <chuckles> เอาไป <chuckles> เอา บ่แม่นของน้องบ่
เสียงออกมาเนาะ ออกออกออกอย่ามา
ออก
ออกออก เขาต้องหาตามบอก
ออกออกโอ้เขาต้องกินส้มแล้วใช่ไหม
เพราะว่าเพิ่นเมาเนี่ยเมื่อวานน่ะมันระคายคอมาทีนี้หนูใช้เสียงเมื่อวานแล้ว ป้าเราสั่งบักพริกโลนึง
มันต้องโดนสักเข็มไหม
พริกใส่
<chuckles>
กินเลย แต่เราก็จะ บัตรบัตรบัตรไม้ตัวนังนาง อุ้ยแต่ว่าวันนี้เรา ใช่ใช่ใช่ให้เขาตั้งก่อนเขาไม่ติด
ยัง
จับหางบัตรเสร็จค่อยไปตลาดก็ได้
โอ้อยากไปตลาด
ตลาดหน่อย
อ๋อ เพิ่นตั้งเพิ่งแล้ว เพิ่งเพิ่งกี่อ้อมผ่า
หนูช็อปเต็มที่เลยพี่ให้เลยยี่สิบบาท
อุ้ย
คนตาเงาเงาเนี่ย
เออ คือตาคมแท้หล่อด้วยน่ะ
ไอคิว
เฮ้ย
ไอคิว
เออ ตัดผมเหมือนไอคิวเลย
ไอยังดูใครขวัญใจ เอฟ ซี
โอ้ย
ไปนี่ตู้เย็นไปนี่พัดลมไปนี่จักรยานสามอย่างพอ
โอ้
สามอย่างพอ
เอาอะไรบ้างนะคะ
ตู้เย็นพัดลมจักรยาน
หมดแล้วนะคะ
เหรอ
มันมีตู้เย็นพัดลมจักรยาน เอาเอาเขาเขาปั่นกันก่อนก่อนเขาจิจับเนาะค่ะเขาปั่นกันก่อน
ผมยิงจักรยานเอาล้อหนังล้อหน้าล้อหลัง
<laughs>
ลาบอลโอ้นี่บังนังเนาะ อันนี้ได้ถีบ
เอาบัว
แต่ขันบ่มีหลอกไม่จริง
แต่แต่เดี๋ยวล้อไม่หน่อยมาจับก่อน
ให้อ่านว่า มีการล็อกกันเกิดขึ้นค่ะหนูจับได้ของใครก็ช่างให้อ่านว่าอาชิตะชุมแพนะลูก
เออ มีซื้อตัวหลายปะเนี่ย ซื้อค่าลอกหลายปะเนี่ย
สิบห้าใบ
โอ้
กี่ใบคะคุณพ่อ
มีการล็อกรางวัลเกิดขึ้นแล้ว
ที่จับได้ยี่ดีหาได้บ่
จับได้แล้วค่ะคลิปนี้เป็นหลักฐานว่าบอจิตะโกง
<chuckles> มีการโกงกันเกิดขึ้นแล้วค่ะ <chuckles>
ปกติชาติอะไรเขียนไปนี่ไปเขียนตัว
โอ้ โอ้ยผู้สาวเราเฮ็ดให้แม่อีหลีน่ะแล้วหัวเราะน่ะไม่ใช่กุ้งเฮ็ดให้แม่นบ่จ้ะ
เกี่ยวคุณคุณนะครับ
แม่นแม่นแม่นแท้
ขาดขาดกับแม่นครับ
ๆโอ้
งั้นเราถ่ายไปคืนพี่เขาก่อนไหมคะ
เอาไปเลยไหม
เดี๋ยวเราจะลืม
เขาเมื่อไปเนี่ยเขาเมื่อไปเนี่ยเขาเมื่อไป
อ่ากินน้ำอุ่นแล้วค่ะ
แม่แกไปถ่ายรูป
ระวังมันลวกนะ
ผสมไหมสักนิดนึงแล้วผสมน้ำเปล่าอ๋อแต่มันบีบมะนาวแล้ว
อย่าลืม
รสชาติ
มาเที่ยวกันหลายๆครับ สาวน้อยหนึ่งอยู่ที่ขุนหาญสาวน้อยสองอยู่ที่หล่มสักนะครับนี่ฝากพี่น้องสำนีอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกคนทุกคนครับ